Awkward. The thing! It's broken!
Uh, no! Not my sing! My si- Wait. My sing!
แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วย intro ใหม่ ทุกคนคงจะเบื่อแล้ว เดี๋ยวจู่ก็เปิดคลิปไปเลย วันนี้เราจะมารีวิวโนริกัน แต่จริงๆมีคนเขารีวิวไปแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้รีวิว และเพื่อนผมก็รีวิวไปแล้ว เป็นแต่ skill นะ แล้ววันนี้เราก็จะมา เป็นโนริกันแต่อย่างแรกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ โอเค ได้เวลากลายร่างเป็นโนริแล้วเราก็จะมารีวิวกัน แล้วผมเปิดภาษาไทยไว้ เพราะงั้นผมจะอ่านชื่อภาษาไทยเท่านั้น skill แรกแทง แบบนี้ damage อยู่ที่ยี่สิบห้าปกติดี hitbox เป็นไง hitbox hitbox ไม่ได้สั้นหรือยาวมาก และ skill ที่สอง การโจมตีแห่งความว่างเปล่า ชื่อภาษาอังกฤษผมจะไม่อ่านเพราะผมอ่านไม่ออก รู้กันอยู่นะ ส่วนระยะทางเราจะมาดูกันเลย ระยะทาง และที่สำคัญเลยถ้าเกิดคุณจะสามารถเลี้ยวได้ และ damage ก็อยู่ที่ประมาณสิบสิบ damage แต่ถ้าเกิดเออชนรอบหนึ่งแล้ว คุณสามารถชนอีกรอบหนึ่งได้ เซิร์ฟ วี ไอ พี นะ อันนี้แค่เซิร์ฟ วี ไอ พี ในเซิร์ฟจริงมันสามารถกดอีกกด skill สองได้อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเป็นการทุ่ม โอเค มาเริ่มกันที่ skill ที่สาม skill ที่สามก็คือโนวาโนวามันก็เหมือนกับครูคิดนั่นแหละก็คือ damage เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Damage ถ้าเกิดโดนกันหลายคนน่าจะสี่สิบห้ามั้ง แต่ถ้าเกิด โดนแค่คนเดียวก็จะมา damage สิบห้า ถ้าเกิดโดนตรงกำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนตรงกำแพง hitbox จะกว้างแต่ damage น้อย hitbox จะกว้างมากๆ แต่ถ้าเกิดโยนลง แต่ถ้าเกิด hitbox ก็จะเล็ก โอเค ตอบ skill ต่อไป ผู้เฝ้าระวัง skill นี้ไม่สามารถใช้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ได้ ต้องไปใช้ในเซิร์ฟจริงที่มีเครื่องปั่นไฟ ใช่ จะลองใช้ให้ดู เดี๋ยวหาตาก่อน หาตาที่ได้เป็นก่อน แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู โอเค มาถึงในเซิร์ฟปกติแล้ว เดี๋ยวไปไปดูแป๊บหนึ่ง โนริ การเล่น อยู่ในห้าดาว ส่วน เอช พี หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งเออ อ่านไม่ออก นั่นแหละ แล้วความเร็วการวิ่งผมจะไม่บอกเพราะว่า เฮ้ยดู โนริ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 เลย แล้วคิวก็อยู่ตรงนี้ เย้ แล้วเราก็จะมาหารอบที่ ผมเป็นแล้วผมก็จะ เออเดี๋ยวอัดมาให้ดู เดี๋ยว หาตัวต่อไป มาเฮ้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  นี่คือสภาพนี้ของฉันที่เป็นอย่างนี้ map นี้นี่แหละที่ง่ายที่สุดเพราะ map เมื่อกี้แม่งคนเยอะมาก ไปละ มาแล้ว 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 โอเค มา เราจะมาลองใช้ skill ผู้เฝ้าระวังกัน แต่อย่างแรกเลย วันนี้เราจะมาเป็น friendly กัน วันนี้เราจะมาเป็น friendly นะครับ ฮัลโหล อ๋อ ไม่ไหวเราจะโหลด ไม่ไหว นี่อะไรอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดเรากดอย่างนี้ มันก็จะตามไปนะ เรากดตีเฮ้ย โอ้ ใช่ โอ้ จัดการ โอเค skill นั้น เหมือนเดิมนะ โอเคก็จบไปสำหรับ การ เอ่อ การ การรีวิวโนริ การรีวิวโนริแล้วก็ ไม่รู้สิ เจอ อ่าฮะ จ่ายแล้ว
Pizza!
โอ้ขอค่ายได้ โอเค เฮ้ยเย้ เฮ้ย เอาละคลิปนี้ก็จบไปได้ด้วยดี แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วย ถ้าเกิดมีนะ และก็บ๊ายบายครับผม